กะแต กะแต แม่นบ่ป้าแก้ว กะแตมัน
กะแต
หน้าตาสิเป็นแนวนี้เด้อ คือหนูนี่ คือหนูนา
คือที่หน้าแหลม
ๆ หน้าแหลมๆ คือไผอะ คือเจ้าบ่
มันนา
ตัวแม่
จักก็บ่จักตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้มันมีดากหำ
ยังมันจะกินหยัง
คือหนู
มันสิได้กินอีหยัง ไปหากินสองมื้อจนสิสลบตาย
ได้ก็ได้
ยังมาแกงเขียดใหม่ให้
ใส่ก็เราบ่ได้
บ่าย 3 โมงหากะสิแต่งกิน
ไปนะออกมา
โอ้ มีแนวกินพี่น้องเอ้ย ลุงแก้วได้กะแตมา
โอ้
คือหนูเนาะ ข้อยก็สิว่าหนูแล้วคันข้อยเห็น
แต่
โอ้ ผมคิดมันได้เงิน